พี่น้องครับมาเบิ่งปลาครับพี่น้องครับนี่ปลาครับปลาอาปลาอีอีอีสานอันนี้ปลายังพ่อปลายังครับนี่ ปรากฏว่าเอาไปต้มสิ <laughs> ปลากดนะครับปลากระเดิดครับพี่น้องครับเคยเห็นบ่ดิป๊อดปลากระเดิด ปลาขาวปลาคอปลาแค่ปลาโอ้ยเนาะ ทางหลังคนขายครับทางหลัง <laughs> มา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 พี่น้องมาตามมาตามมาไปพูเดอร์ไปพูเดอร์ ตลาดนาพระชัยครับพี่น้องครับตลาดนาพระชัยครับซึ่งเป็นตลาดวันอาทิตย์นะครับเพิ่นจะเอาของเอาแนวอยู่แนวกินมาขายครับทางฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเบิ่งคนนั่งพูดบางคนบางคนบางคนโอ้ยคนหลาย ทางพี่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 พี่น้องทางพี่ปะ อันนี้หมอแคนครับหมอแคนแดนอีสานนะครับ เดี๋ยวมึงเงินเหรียญกันเด้อ แบ่งกันให้แบ่งกัน ปันกันกินนะอือ แบ่งสรรปันส่วนพอเอ้ยเอาไป แบ่งกันกินแฮว <laughs> มามามาตามมาครับพี่น้อง ผักหญ้าปลาจี้ไปเสร็จแล้วครับอืม ผักหลาย เครื่องแกงก็มีเสร็จแล้วครับตลาดตลาดเขามาเลาะตลาดดิ บรรยากาศตลาดผู้แสผู้สาวก็ถือของกินเมื่อกระตาบักใหญ่เสร็จแล้วครับ บ่าวเตอก็ได้พะโล้เมื่อเด้ พายเซ่ขนมขนมทางบุญเป้าขนมทอดนะ อืมเขาท่าไม่ได้เนี่ยกินบักโม่มาบ่ <laughs> ขึ้นหน่วยใหญ่แท้ละ โอ้ทำไมบักมี่บักมี่เอ้ยไม่ใช่บักทุเรียนนะนี่ ทุเรียนทุเรียนพี่น้องทุเรียนโอ้คัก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 
ก็เลยบอกเอาตามันออก
โอ้ยมันหุ่มซื้อยังไงนะทางนั้น อ๋อน้ำปั่นเนาะ
มันสิบ่เห็นหง
อืม
มืออื่นสิบ่ได้ขายอีก
อืม
เพราะว่าตามันบ่เห็นหงได้แต่ตามันบอด
แม่นแล้วอืมแม่นแม่นความเล่าละ
ฉะนั้นก็เอาตามันไว้
ป๊อดพี่น้องอาหารทะเลอาหารทะเลทางนี้
เน่าเพราะกันเบิ่งในนครในนครอยู่
พี่น้องครับ ร้านนี้แม่นร้านขายซีนครับพี่น้องครับซีนสด ซีนต้มครับพี่น้องนี่เบิ่งเนื้องัวสดๆเลยแม่นบ่เนื้องัวหน่อยเนาะ เนื้องัวครับสดๆเลยพี่น้อง ทางเทิงหุ่นเนื้อต้มครับพี่น้องครับต้มใส่หม้อกะละมังบักใหญ่ๆเลยเด้อืมตากสวยอู้ยพี่พี่น้องพี่ ขาบักใหญ่เลยครับพี่นี่ อู้ยจุเด้เนาะจุขาขาข้าหอยเนี่ยเนาะซอยจุเลยนะ บ้า <laughs> ไปไปย่างต่อครับพี่น้องหลาย ความอร่อยยังไม่ขาดหายครับในเรื่องของเห็ดเผาะ แต่อันนี้คือผู้สาวครับผู้สาวสมน้อย <laughs> ผู้สาวอันนี้ผู้สาวอยู่บ้านใดครับเนี่ย ฮะผู้สาวอยู่บ้านใด ดอนกลาง ดอนขอบบ่มีเนาะ
บ่มีค่ะ
<laughs> มีแต่ดอนกลางเนาะ อันนี้เห็ดเผาะครับพี่น้องครับนี่ ป๊อคุณแม่เพื่อจะเลือกแล้วนี่จะบอกอย่าไปต้วยที่หูดังเด้อ <laughs> อืมเห็ดเพาะเห็ดเพาะ มาโอ้ยคักอีไหนเลยเดี๋ยวนี้ว้าคุณเนาะ เห็ดเห็ดเห็ดเออเพื่อนนี่สลัดอยู่เพื่อนนี่มันใส่ถุงเลือก <laughs> เรากินเห็ดหลายเราเรางามพี่น้องไอ้เบิ้ง เห็นไหมเราเรากินเห็ดหลาย มามามาตามมาครับพี่น้องเอ้ยคัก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 มือ โอ้คนหลายเลยครับพี่น้องครับตลาดใหญ่ นะตลาดใหญ่มากเลยนะครับที่นาพระชัยนี่ครับถ้าพี่น้องมาเลาะนะครับตั้งแต่ช่วง บ่ายสามบ่ายสี่นี่มาได้เลยครับนี่นาพระชัยนี่ อันนี้เป็นประเภทปลาครับ ปลาสดปลาเอือบเนาะทางนี้ ทางหลังแผนกครัวผลทางหลังผลโอ้ยซับตอนพี่น้องเอ้ยได้การครับครบไปเลยมีไข่ปลาพร้อม นะปลาสดๆก็มีพี่น้องได้การ สุดยอดอยู่ดอกแบบนี้ฮะนี่คือตลาดนาพระไซครับมาแล้วกับบ่ผิดหวัง ได้แนวอยู่แนวกินเมื่อ ได้บักต้นหมอกต้นไม้ก็ได้เมื่อเนาะ ช่วงนี้มันย่ำฝนเด้กับปลูกเด้บัดนี้เออปลูกมันก็คักเราได้ปลูกย่ำฝน ปลูกต้นไม้เนี่ยปลูกย่ำฝนครับมันยังติดนะท่านปลูกย่ำฮ้อนขี่ข้านหดน้ำ <laughs> ซื้อเมื่อรวด หุ่นผู้สาวซื้ออย่างเมื่อผู้สาว ฮะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าเป็นนางอายเลยผู้สาว <laughs> ผู้สาวเป็นนางอายพี่น้องเอ้ยลบหน้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลย เออ ปานครับอัน เห็นพระมานะ <laughs> เออเสียงหัวทั้งหลังโอ้แกล้งนี่อีกแล้วนี่นะ ตกลงอยู่อะไรนี่เฮียนอยู่เฮียนอยู่ไสนี่
อยู่ดอนบาท
เฮียนอยู่ดอนบาน บ้านอยู่ดอนกลางหมู่อยู่ดอนขอบบ่ <laughs> น่ะหัว <laughs> ผู้สาวสมน้อยผู้สาวสมน้อยเห็นแม่ไม่จริงกับหัว
หอยนางรมจ้า
โอ้มาอย่างเนี่ยหอยเป็นพลวงตวงตางอยู่แท้นี่นะ หอยเป็นพวงเป็นพางอยู่แท้ไม่ยังครับอันนี้นะ
ไส้กรอกอีสานค่ะ
ไส้กรอกอีสานบอสโถ
ราดน้ำจิ้มไหม
คุณอ่ะย่างใหม่ๆฮ้อนๆครับพี่น้องครับยำแตกตบๆปั่นกับเห็ดเพาะ <laughs> อิ้วขายหน่วยเท่าไหร่ครับฮะ
ลูกละสองค่ะ
ลูกละสองครับพี่น้องครับบ่าวเตยมีอยู่สองครับซื้ออีกสองเป็นสี่ <laughs> ไปเมื่อ คุณผู้สาวสาวน้อยเนี่ยก็ได้เนาะหัวยุ่มๆเขาละเพิ่นเออ คันว่าแบบนี้ละหัวละเพิ่นนะ โอ้ทางพี่กับซีนนะครับซีนทางนี้ซีนนะ ซีนงัวนะครับพี่น้องทางนี้ป๊าดโถอืมทางบนปลาหมึกทางนี้ปลาเผา นะครับ ทางนี้หมูย่างทางนี้ขนม อืมทางนี้สุสาวดอนกลาง อืม โอ้ขนมกันหลายเนาะ เขามีฮอดมอใดครับอัน โรงเรียนนะ มีฮอดมหกโอ้เดี๋ยวนี้เขาจะให้ไว้ผมยาวได้เหรอเนาะ
ใส่กระรวบ
โอ้ไปฮอดโรงเรียนกับลวกไว้อืมใส่กระเป๋าเสื้อไว้
แมน
ได้การ อิ๊วอันนี้ขายอะไรโอมาริโกโตอิกาเชมันเดเจโอ้อาหารญี่ปุ่นเนี่ยต้องว่าให้มันเปลี่ยนนะ <laughs> อิ๊วผู้สาวผู้สาวฮะผู้สาวว่าผู้ว่าอย่างนะว่าอีสานยังบ่หลอนโอ้ยเป็นแบบไหนเนาะบัดนี้สิได้เอาไปล่างได้บัดนี้ <laughs> มันบ่หลอนนะนะอันนี้ของเค็มโอ้ยของหวานครับ <laughs> ของหวานครับพี่น้องของหวาน
รับรองว่าหวานค่ะ
รับรองเลยว่าหวานแน่นอนครับมานาพระชัยต้องมาแวะซื้อนะครับความอร่อยความหวานนะครับที่ร้านของเรานะฮะ
แน่นอนค่ะ
เรามีครบหมดทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะแม่ค้านี่หวานหวานครับพี่น้อง
หมอน้ำตาลสองร้อยห้าสิบ
ว้ายอันนั้นเบาหวานดอกแม่
รุ่นนะมันหวาน
เดี๋ยวบอสเป็นไม่ได้อย่างเมื่อนี่ได้ใส่เมื่อเนาะเบ้อพายใส่เมื่อ <laughs> นะฮะโอ้ผู้บ่าวสมัยก็ได้ของกินเมื่อตั้งหลายลวงหลายเนี่ยนี่ไหมนะครับแบกเซเมื่อไรหูยพุ่นพี่น้องปลาปลาปลาไปเบิ่งปลาครับไปเบิ่งปลาครับบัดนี้นี่ อันนี้น่าจะเป็นปลายอนนะเนี่ยนะนี่เป็นพวงเป็นพวงในลักษณะนี้เขาเรียกว่าปลายอนครับคุณผู้ชมครับปลายอนนี้ครับหาได้ในช่วงฤดูฝนจะหลวงหลายพายเซเลยใช่ไหมครับอืมอันนี้แหละครับปลาอะไร
ปลายอดหนูครับ
ปลายอนหนูปลาหน้าหนูฮะเนาะมันบอกอันนี้เดี๋ยวคือกัน
แม่นครับ
หน้าหนูใหญ่
ไส้ใหญ่
โอ้ไซส์ใหญ่อันนั้นก็ปลาโจกโอ้โหมีครบหมดเลยนะครับที่ตลาดนัดนะครับนาพระชัยครับทุกๆวันอาทิตย์นะครับประมาณบ่ายสามโมงถึงหกโมงหรือหนึ่งทุ่มนู่นแหละครับจนกว่าของจะหมดนะครับพี่น้องเราเดินไกลไปไกลมานะครับมาทางนี้แหละครับมันจะเตะเข้าหูดังเรานะครับเกือบหูดังแตกครับพี่น้อง <laughs> ปลาแดกครับพี่น้อง
ปลาแดกครับปลา
อันนั้นแดกอะไรครับแดกอะไร
ปลาแดกข้าวซอยครับ
แดกซอยครับพี่น้องครับนี่เบิ้งครับเบิ้งตอนเบิ้งตอนอันนี้คือปลาแดกปลาสร้อยนะครับขายกิโลละ
หกสิบครับ
หกสิบบาทครับอันนี้ปลาแดกอะไรครับ
ปลาร้านุ่งๆครับผมใส่ส้มตำ
ปลาร้านงนงประเภทว่าอันจ้ำลงไปคำหนึ่งเป๊ะเอาขึ้นมาใส่หูดังนี่เออ <laughs> กลิ่นนี้คุ้นๆ <laughs> นงนงบอกอันนี้เดี๋ยวมาอย่างนี้
อันนี้เป็นต้มหอมครับผมเนี่ย
ต้มหอม
ครับผมต้มหอม
ลักษณะต้มหอมนี่คืออะไรนะ
ต้มจากตัวนี้แหละ
อ๋อคือต้มให้สุกเรียบร้อยแล้วเอออันนี้คือถูกสุขอนามัย
ครับผม
ครับผมก็มาซื้อได้นะครับราคาก็ไม่แพงครับสนนราคากันที่ยี่สิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทหกสิบบาทนะครับสำหรับปลาแดกนะฮะขอบคุณครับผม <laughs> ไข่ลูกครับนี่ไข่ลูกนะครับกินแล้วก็จะมีลูกนะครับกินแล้วจะมีลูกโอ้ผู้สาวซื้ออย่างซื้อผักมามาพี่น้องตามมาโอ้ยตลาดขึ้นมาใหญ่แท้ฮะอันนี้โกโก้โกโก้ราวานะฮะพี่น้องครับนี่โอ้ยสวดแก้วเนาะมันจังเป็นลาวาเนาะบัวลงมาเนาะ <laughs> ฮิวนะฮะ ทั้งมีของกินครับพี่น้องของกินสุกอันนี้ เป็นลักษณะของกินสุกแล้วก็มีพวก ลูกชิ้นนะฮะลูกชิ้นแล้วก็ไส้กรอกนะฮะเยอะแยะเลยนะครับ อาหารบ้านเราก็จะมีปลาทงปลาทูนะฮะนี่ของแท้ นะครับนี่หนึ่งสองหนึ่งวันทูนี่ครับของแท้นี่พวกแนวกินบ้านเฮาดิ อันนี้เขาเรียกว่าหมักน้ำเต้านะฮะหมักน้ำเต้าพี่น้องกองเราเศร้าเขาไปทำอะไรกินจ๊ะ
เอาไปนึ่ง
อ๋อนึ่งกินคือกันกับลวกผักนี่บ่โอ
จ้าแต่มันจะอ่อนๆมันสด้ๆมาแต่สวน
นี่
จะอ่อน
อันนี้หน่อไม้
หน่อไม้
หน่อไม้อะไรก่อนนี่
อันอันนี้เขาเรียกหน่อไม้เอาไปหมก
หน่อไม้เอาไปสำหรับหมกบ่นี่ อุ้ยโอ้นี่ผักอีตู่ด้วยเนาะซื้อกันไปกับหน่อไม้กับผักอีตู่นี่ใส่กันกับหมกเลยนะพี่น้องเอ้ยเอออันโมมีเนื้อก็ปาดเอาขาเจ้าของไงล่ะ <laughs> เอออันนี้อันนี้
ไฟจ้า
หุ้ยบักไฟครับพี่น้องครับมันมันลวกมือเลยพี่น้องเอ้ยเฮ้ยบักไฟ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาบักไฟลวกผู้สาวกันบักไฟลวกบักไฟลวก <laughs> อุ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ มามามาตามมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไข่อันไข่ยังครับนี่ไข่ห่านบ่
ไปไกลครับผม
โอ้ยไข่ไก่เนาะ <laughs> เออไข่ไก่ไข่ไก่นึกว่าไข่ห่านมันขึ้นอย่างหน่วยใหญ่แท้ป๋อลูกซีนหมูขึ้นไปยังอะนะ
ลูกชิ้นจ้า
มันหน่วยใหญ่แท้
ช่องยังครับ
บ่าวเต๋อครับผม บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบป๋อลูกซีนตัวนี้คันคำเดียวเนี่ยบ่ได้ได้ค่าคอได้นี่ไหน
จ้าจ้า
ได้ตบจนทางออกบ่ได้ <laughs> หน่วยใหญ่ครับโอ้พูดเดพูดเดพูดเดกำลังเฮ็ดอยู่ ไปขอซื้อเราจากหน่วยบ่ได้บ่พี่น้อง
จ้า
เนาะเนาะขอซื้อเราจากหน่วยหนึ่งขอแบบหน่วยเดียวนะสิบบาทเลย ให้เราเฮ็ดให้สามหน่วยเนาะ ลูกพี่ เฮ็ดหน่วยละสิบบาทให้เนี่ยน่าจะห้าหน่วยได้บ่
ครับกำลังเฮ็ดอยู่ครับมือละสิ
นี่หน่วยละสิบบ่นี่ว้าย <laughs> สนุกเอาหน่วยละเศร้าได้อยู่ไหม
ใส่อยู่ครับ
เอาหน่วยละเศร้าให้ผมครับผมโมมักอันหน่อยๆแบบนี้ฮะ
รอรอจะหน่อยนะครับ
ผมขอหน่วยละเศร้าห้าหน่วยเด้อ
รอจะหน่อยนะครับครึ่งชั่วโมงครับ
โอเคฮะ
ครึ่งชั่วโมงจะสุกครับ
ครึ่งชั่วโมงจังจีสุกบ่หน่วยละเศร้าฮะ
ไม่นะครับ
โอ้ยคือจะบ่ได้กินดอกพี่น้อง <laughs> เออคันจะกินหน่วยละเศร้าไปครึ่งชั่วโมงผู้ใด มือมือมันก็บ่ได้พอทันได้กินแล้วเฮ้ย
หน่วยละสิบก็มีครับ
หน่วยละสิบเอาหน่วยเอาหน่วยละสิบเอาเนาะ หน่วยละสิบเอาจัก สิบหน่วยบ่
สักครู่เด้อ
ก็ยังบ่สุกคือกันเนาะหน่วยละสิบกันเนาะ
ยังครับ
เอาละครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศตลาดนัดนะครับนาพระชัยครับมีทุกๆวันอาทิตย์นะครับอันนี้เป็นลูกชิ้นปั้นมือนะฮะพี่น้องครับมองนี่เลยมานี่ก็จะเห็นเราลวดหรอกแม่นว่าไอ้
ครับมา
ลูกชิ้นปั้นมือครับปั้นด้วยมือเลยครับนี่ปั้นกันสดๆทำกันสดๆดีนี่เลยนะครับอร่อยแน่นอนแม่นว่า
ครับผม
ครับทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะครับสั่งได้ตามไซส์ที่ต้องการนะครับ พี่น้องมาเด้อครับเด้อพากันมาเลาะซื้อแนวอยู่แนวกินนะครับที่ตลาดนัดนาพระไซครับพี่น้องครับทุกๆวันอาทิตย์ครับมื้อนี้บ่าวเต๋อก็ดีใจหลายครับมีโอกาสได้มาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ใส่กระดิ่งครับมียังคันบ่เข้าใจ พิมพ์คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับบ่าวเต๋อเลาะซอแซบครับเดี๋ยวกินลูกชิ้นก่อนนะครับปะโลงโปงเปงจวดพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ